นี่ละจ้ะพี่น้อง แครอท แครอทแม่ทิพย์ยังหลายอยู่จ้ะนี่เห็นบ่จ้ะทั้งแปลงเลยเด้อจ้ะนี่เห็นบ่แปลงทั้งแปลงเลยจ้ะ แครอททั้งนั้น ทั้งแปลงเลย หัวบ่ใหญ่ปานใด เก็บออกก่อน เก็บแครอท โหมึงหัวนี่นะจ้ะพี่น้อง หัวนี่ เป็นหัวที่บ่สมบูรณ์เลยจ้ะนี่จังขึ้นจังซี่ เป็นพันธุ์เขาหรือเปล่านี่ แม่ทิพย์ว่านะเพราะว่าถ้า มันหัวสมบูรณ์อยู่แต่ว่ามันบ่ยาวสงสัยจะเป็นพันธุ์เขา ตัวนี้รู้สึกว่าขึ้นยาก ตัวนี้เป็นหัวยาวแต่บ่ใหญ่ หัวพันเต็มปานใด ฟังทางนี้แม่ทิพย์โรยในเขาลงรู้สึกว่าเขาจะ แน่นกันมาก เพราะว่าเป็นแนว โรยในลงไหมจ๊ะ เป็นพันธุ์เขาอีหลีเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ เป็นหัวบ่ยาว เป็นหัวบ่ยาวก็สิว่าเป็นพันธุ์ นี่ม้วนนี่ยังบ่ทันเป็นหัวใหญ่นะ นี่ม้วนนี่ มึงตัวนี้ก่อนจ้ะ นี่เป็นพันธุ์หัวยาวแต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้ยาวแห้งจ้ะพี่น้อง หันมาทางนี้ก่อนจ้ะ หันมาทางนี้ เนี่ยทางนี้จังเขาจัง นี่แหละจ้ะมึงจ้ะ อึ๊บ ถอนมันเด้อจ้ะพี่น้องถอนหัวไอ้แครอทนี่มึง หัวเขาขึ้นหัวเขาพอถอนแล้วจ้ะพี่น้อง เขาเป็นหัว อึ๊บ เนี่ยมันเป็นพันธุ์ของเขาได้จ้ะนี่พันธุ์ซ้ำนี่หัวซ้ำนี่
Monument.
เก็บแครอทคือเก่าจ้ะพี่น้อง มึงติละจ้ะ มึงจ้ะพี่น้อง มึงเขาขึ้นพูนนะ หัวแครอททางนั้นพูนนะ หัวแครอททั้งนั้น ดึงหัวหนึ่งหัวหนึ่งก็ขึ้นนำละจ้ะ เนี่ยเป็นหัวแบบแน่นกันแฮงโพดไหมจ้ะ เห็นบ่หัวน้อยก็ขึ้นนำ เพราะว่าเขาจีกัน นี่จ้ะพี่น้อง พุ้นนะ มึงหัวแครอทจ้ะ เขาจีกันแฮงไหมจ้ะ เอาออก นี่หัวแบบ เขาโล่ง แม่ทิพย์ก็เลาะแต่นำสวนเลยจ้ะ เฮ็ดอันนั้นมึงเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ หัวแครอท อันนี้ เอ้า มึงหัวนี่มึงนี่ ไอ้หมู่เพิ่นว่ามันเป็นหยังดอกที่มันเป็นหยัง เพิ่นว่ามันเป็นเกี่ยวกับอีหยังดอก เกี่ยวกับดินนี่แหละจ้ะพี่น้อง ที่เขาเป็นจั่งซี้ นี่จ้ะ ที่เป็นหัวจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นว่ามันเป็นเกี่ยวกับดินนี่แหละ หมู่คนนี่แหละ เมีย ไอ้แฟนเพิ่น คนที่มาซอยงานนี่แหละจ้ะ แฟนเพิ่นว่ามันเป็นเกี่ยวกับดิน จำบ่ได้ว่าเพิ่นว่ามันเป็นหยังดอก ดินเป็นหยังดอก เพิ่นว่า มันจั่งเป็นจั่งซั้น นี่เห็นไหม แครอทนะคะ เก็บแครอทกัน อึ๊บ อู้ย หัวนี้สวยจังเลย สวยงาม สวยงามมาก เก็บละมันเด้พี่น้อง บ่อยากหยุด เห็นบ่จ๊ะ อีกจักหน่อยแม่ทิพย์สิได้ถอนหมดอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ทิพย์สิย้ายแม่จ้ะ ย้ายผัก ย้ายแปลงผัก เฮ็ดแปลงผักใหม่จ้ะ สิปรับเขาใหม่ สิเฮ็ดเขาใหม่ สิหันทางใหม่นะ ก็แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์สิได้ย้าย สิได้เปลี่ยนทางเขา ป๊าด หัวนี่สุด ลาวก็เอาหยังให้ลาวก็เอาหมดเด้ พ่อใหญ่นี่ก็เลย ลาวบ่ว่าบ่เอาเด้ พวกเป็นเพน เป็นพวกผัก เป็นพวกอันนี้ นี่แหละจ้ะ ลาวเอาหมด เอาหยังให้ลาว ลาวก็เอา <laughs> ว่าแต่เก็บให้ลาว นี่ ก็มีแต่ลาวเด้อจ้ะมาซอย อึ๊บ นี่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์พอแล้วจ้ะ สมควรแล้ว หลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ หัวแม่ หัวแครอท หลายแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ โอเคเลยจ้ะพี่น้อง พุ้น หลายเติบเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า